เอาล่ะตอนนี้เทศกาล Lantern Rite ได้จบลงไปแล้ว ต่อมายังมีกิจกรรมอื่นรอเราอยู่ เพื่อนจากแดนไกล วันหนึ่ง คุณกับไพมอนเดินผ่านหวังชูอิน ที่นั่นมีเนื้อหาของประกาศอันหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของพวกคุณ ได้เลยนำทาง Let's go ไปที่หวังชูอินเลยนะ ประกาศมันอยู่ตรงไหนอะอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบน ไหนดูซิดูซิดูซิตรวจสอบประกาศด้านนอกหวังชูอินมันอยู่ด้านนอกและอยู่ด้านล่างด้วย Let's go โอ้ย เป็นสภาพอากาศท้องฟ้าที่เหมือนกำลังจะมืดเลยนะฮะ ก็สวยอีกแบบนะ นี่มืดลงแล้ว สภาพอากาศอะไรเขาเรียกสภาพท้องฟ้าไหม <laughs> โอเค อากาศอันนี้นี่เอง โอเค กระดานข่าวสาร
求人広告。
ไปประกาศรับสมัครหวังชูอิน รับสมัครเชฟชั่วคราวอย่างเร่งด่วน เงินเดือนสูง
報酬につきましては要相談。
สวัสดิการดี ค่าตอบแทนสามารถต่อรองได้งูสิเชฟชั่วคราวล่ะ
おい、見ろよ。
อีเธออีเธอ
高級でキュートな
ดูนี่ดิ งานด่วนค่าตอบแทนสูงล่ะโอกาสหาเงินมาแล้ว
ほら、稼ぐチャンスだぞ。
ทำไมจู่ๆหวังชูอินถึงรับสมัครเชฟอ่ะ
え？
เอ๊ะ โอ้
確かにそうだな。
นั่นสินะ คงไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นเลยอะไรขึ้นกับ
まさか、現象に何かあったのか？
Yanxiao ออกแล้วหลอกแล้วเอ่ยหลอกใช่ไหมเนี่ย
あいつは人が勝手に厨房に入っただけで怒鳴り散らすしな。
แค่มีคนเข้ามาในครัวอย่าง ไม่ตั้งใจเจ้าหมอนั่นก็ไล่ดุเขาไปทั่วแล้วอ่ะไม่เหมือนคนที่จะมา
手伝いがいるとは思えないけど。
ไม่เหมือนคนที่จะมา มาอะไรอ่ะไม่เหมือนคนที่จะหาคนมาช่วยงานเลยเนาะ
あれ？
เอ้า
続きに何か書いてあるぞ。
ด้านหลังประกาศดูเหมือนจะมีข้อความอีก
興味のある方は
หากผู้ใดสนใจสามารถขึ้นไปที่ชั้นบนแล้วพูดคุยกับผู้จัดการร้าน
上までお越しいただき、支配人のワイアンとお話しください。
ฮวน เอ้ยฮวย ฮวยอันฮวยอันฮวยอัน
だってさ。なあ、
อย่างละเอียดได้
オイラたちも上に行ってみないか？
พวกเราขึ้นไปดูกันเถอะ เธออยากไปถามถึงสถานการณ์ของ Yanxiao งั้นเหรอแล้วอยากจะไปถามว่าค่าตอบแทนเท่าไหร่สินะ ตอบดีๆก่อนตอบดีๆก่อน
ついでに報酬がいくらかも聞いてみようぜ。
แล้วก็ได้ไปถามด้วยว่าค่าตอบแทนเท่าไหร่ โอเคโอเคม่อน ว่าไงว่าตามกัน สวัสดีฮะ คุณยูฮัวพนักงานต้อนรับโรงแรม คุณลูกค้าไม่ทราบว่าวันนี้มาทานข้าวหรือมานอนพักดีคะ ขอโทษนะคุณคือ ฉันชื่อยูฮัวเป็นพนักงานต้อนรับของหวังชูอินน่ะ ไม่มีอะไรน่าสงสัยหรอกนะ เกี่ยวกับตัวตน ฉันเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรมแห่งนี้ แล้วก็เป็นพนักงานเสิร์ฟด้วย อย่างที่เห็นนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ ที่หวังชูอินมีแต่คนพิเศษเต็มไปหมดเลยนะ เกี่ยวกับหวังชูอิน หวังชูอินตั้งอยู่บนถนนสายหลักระหว่างมอนสเตดและลิเย พร้อมด้วยห้องพักที่กว้างขวางและ ราคาที่สมเหตุสมผล เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการหยุดพักระหว่างไปมาทั้งสองเมืองค่ะ ไม่มีอะไรน่าสงสัยหรอกนะ <laughs> อย่าพูดซ้ำเยอะดิ <laughs> อยากขึ้นลิฟต์นี่ไม่ใช่อะไรเราจะพาคนดูมาชมวิวในไหน quest มันก็ไม่ยาวมันเป็นกิจกรรมนี้นะ นี่ มันแล้วมันแล้ว สวัสดีฮะผู้จัดการเอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผู้จัดการ ไม่จำเป็นจริงๆนะ ฉันแค่มือพองเองอ่ะไม่กระทบต่อการทำงานของฉันหรอก
今は差し支えなくても
ต่อให้ตอนนี้ไม่กระทบต่อการทำงาน
治りが遅くなってしまうよ。ひとまず数日は休みなさい。
แต่ก็รบกวนการฟื้นฟูของเธอนะ
何か方法を考えるから。
ช่วงเนี้ย เธอไปพักก่อนเถอะพวกเราจะหาวิธี
よう支配人。
ให้ผู้จัดการ
それに元将も。
แล้วก็ Yanxiao
おや、旅人さんにパイモンさんではありませんか。
โอ้แม่ ปีเตอร์กับไพมอนนี่
どうしてこちらに？
ลมอะไรพัดคุณสองคนมาที่เนี่ยหู เพราะเราเห็นใบประกาศ รับสมัครงานที่ชั้นล่างนะ
それで上がってきたんだ。
ก็เลยอยากจะ
玄翔に
ขึ้นมาถามว่า
何があったのか聞いてみようと思ってな。
เกิดอะไรขึ้นกับ Yanxiao อ่ะเฮ้ยก็บอกแล้วไงไม่ควรติดประกาศฉบับนั้นน่ะ ขนาดพวกเธอยังเริ่มเป็นห่วงแล้วทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้เนี่ย
<laughs> 玄翔に代わってお二人のお心遣いに感謝申し上げます。
<laughs> พวกคุณสองคนนี่ใจดีมากเลยนะ ฉันขอขอบคุณ
ほら、あなたも恥ずかしがってないで
จะขอขอบคุณแทนห Yanxiao นะ
説明したらどう？
เฮ้อ เธอเองก็อย่าเขินไปสิเล่าให้พวกเขาฟังเถอะ ก็ได้อุ้ย ที่จริงเมื่อไม่นานมาเนี้ยเป็นช่วงเทศกาลเลนเทิร์นไรท์แขกเลยมากันเยอะมาก ตอนที่เปิดหม้อฉันรีบร้อนเกินไปหน่อยไม่ทันระวัง มือก็เลยลวกมือเข้าเอ้ยมันก็เลยไม่ทันระวังก็เลยลวกมือเข้าให้นะสิ คิดไม่ถึงแล้วว่า Yanxiao จะพลาดแบบนี้ด้วย เดินอยู่แม่น้ำบ่อยๆ จะไม่ให้รองเท้าเปียกได้ยังไงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชฟที่เก่งแค่ไหนก็ต้องมีโอกาสพลาดอยู่เสมอนั่นแหละน่ะ ยิ่งไปกว่านั้นบาดแผลเล็กๆน้อยๆแค่นั้นน่ะ ไม่มีอะไรเลยสักนิดอ่ะ
強がりはやめるんだ。
อ๋ออย่าฝืนสิ
無理をして怪我がもっとひどくなったら、
ถ้าอาการบาดเจ็บรุนแรงกว่านี้แล้วก็
1日2日休むだけでは済まないんだから。
ไม่ใช่เรื่องจะพักผ่อนแค่1วันทั้ง2วันแล้วหายหรอกนะเข้าใจไหม ไปพักซะ ไม่อย่างนั้นอาจจะได้ลาเพิ่มนะเนี่ยฮะ แต่เทศกาล Lantern Rite เพิ่งผ่านไปได้ไม่นาน แขกในร้านยังเยอะขนาดเนี้ย ยังไม่ใช่เวลามาพักผ่อนหรอกนะ ในบรรดาแขกทั้ง แขกยังมีแขกจากแดนไกลอีกไม่น้อยด้วย ถ้าหากหาเชฟมาจัดการกับเรื่องนี้ส่งๆแล้วก็มีหวังชื่อเสียงของพวกเราอะได้พังทลายแน่ ฉันคนหนึ่งแหละที่ไม่ยอมเด็ดขาดอะ
そう言われると、
คุณดูจำคำพูดของเธอสิ
どっちが支配人だかわからないな。
ไม่รู้เลยว่าใครคือผู้จัดการกันแน่ <laughs> ความห่วงโรงแรมหนักกว่าอีก <laughs> ใจเย็นนะ ชื่อเสียงไม่ถล่มทลายอะไรขนาดนั้นหรอกนะ
でも、
แต่ว่าที่เขาพูดก็มีเหตุผลเหมือนกัน
彼が言うことも一理あります。
ยังไงซะ
なんといっても玄翔は、
หยันเชียวก็เป็นผู้เข้าแข่งขันของการแข่งขันเชฟยอดฝีมือในตอนนั้น
料理王決定戦の決勝選手ですから。そんじょそこらの料理人では代わりが務まりません。
การหาเชฟคนหนึ่ง มาทำงานมันก็หายากจริงๆนั่นแหละเนาะ ไม่ใช่ว่าฉันจะอวยตัวเองหรอกนะ แต่เชฟระดับเนี้ยน่าจะมีธุรกิจของตัวเองต้องดูแลอยู่แล้วนี่ ฉันว่ามันยากจะหาคนที่สามารถสละเวลามาช่วยที่หวังชูอินได้นะ
まあ、もう少し報酬を上げないといけない。
น่านะ ดูเหมือนว่าต้องเพิ่มค่าตอบแทนอีกหน่อย
うーん、
โอ้
料理が上手で暇なやつ。
คนที่มีฝีมือทำอาหาร แล้วก็มีเวลา ไกลสุดขอบฟ้าใกล้อยู่แค่ตา <laughs> ไป เราอยากได้เงิน ใกล้อยู่แค่ตา
あ、
เออ
それってお前じゃないか。
ก็เธอไม่ใช่เหรอ <laughs> อะไรต่อกลอนอะไรกัน
思い出しました。
โอ้จริงด้วยเนาะ
以前聞いたことがありましたね。
พอมาคิดดูดีๆแล้ว ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนนะ
あの時は、あなたが凄腕の強者だということばかりが印象に残っていて、
ตอนนั้นอะจำได้แค่คุณมีความสามารถในการต่อสู้ลืมไปเลยนะเนี่ย
料理の腕前のことを忘れていました。
ว่าคุณเนี่ยก็มีฝีมือทางทำอาหารด้วยใช่ไหมล่ะ
料理の腕前は覚えてないのに凄腕なのは覚えてるのか。
จำได้ว่ามีความสามารถในการต่อสู้ แต่จำไม่ได้ว่ามีฝีมือการทำอาหาร
それが旅館の支配人なのかよ。
นี่คือสิ่งที่ผู้จัดการควรจำเหรอเนี่ย <laughs> เอาน่า ผู้ดูแลกับพนักงานในหวังชูอินเขาแปลกๆทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่คนธรรมดาทั้งนั้นน่ะ
まあ、細かいことはお気になさらず。
<laughs> ไม่ต้องสนใจรายละเอียดยิบย่อยหรอกนะ
とにかく、あなたが来てくださるのなら、
สรุปก็คือถ้าคุณเต็มใจมาแล้วก็
玄翔も安心して
หยันเชียวหยันเซียว
厨房を任せられるでしょう。
ไม่น่า เอ้ย <laughs> ก็น่าจะวางใจมอบห้องครัวให้คุณได้ ใช่ไหมว่าไงล่ะ ก็ ถ้าเป็นนายแล้วก็ เฮ้ย จริงๆก็ดีกว่าปล่อยให้คนอื่นมาทำอ่ะนะ
じゃあ、この仕事を引き受けるか？
งั้น อีเธอพวกเราจะรับงานนี้เหรอ เมื่อกี้ผู้จัดการเพิ่งพูด <laughs> มาตอบแทน นานๆจะได้เห็น Yanxiao ออกไปจากห้องครัว อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
けど一つ言わせてくれ。
แต่ฉันต้องขอบอกก่อนนะ การทำอาหารในโรงเตี๊ยมมันแตกต่างจากการทำอาหารเองมาก
旅館で厨房の取り仕切るのは自分のために料理を作るのとは
หลายวันมาเนี้ยฉันจะอยู่ในครัวเพื่อช่วยเธอทำความคุ้นเคยกับงานเองก่อนแล้วกัน
わけが違うからな。何日かは俺も厨房に残って。
結局心配なんだな。
แหมสุดท้ายก็ไม่วางใจอยู่ดีสินะ <laughs> ผู้จัดการจำได้ว่ามีเครื่องครัวที่ไม่ได้ใช้อยู่ในร้านอ่ะ
支配人、店にまだ使ってない調理器具があれは。
ช่วยฉัน
ああ、はいはい。
โอ้ได้สิได้สิน่าจะไปเตรียมตัวแป๊บนะ
今すぐ準備してこよう。
กุกกักกุกกักกุกกักกุก โอ้
完成です。
เสร็จแล้วรีบมาดูเร็ว
見てください。あなたに合わせて作ってみました。
นี่เป็นของที่สร้างขึ้นเพื่อคุณเลยนะ เอ๊ะอ่ะอืออ๋อจำได้ละ quest ก่อนหน้านี้ที่เราเคยแบบทำอาหาร challenge ทำอาหารอ่ะ มาจับเวลาด้วยนะซิงมันทำมาจับเวลาด้วย <laughs> แย่แล้วระหว่างชูอินก็คือมาเป็นโรงแรมเลยนะ แย่ละแย่ละแป๊บนึง ถ้าเราจำไม่เราที่เราจำไม่ได้คืออ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนั้นเป็น Good Hunter ใช่ไหมเราลุกขึ้นนั่งเลย <laughs> เราลุกขึ้นนั่งเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอมัดผมก่อน quest ก่อนนั้นนี้เป็น quest ที่แล้วอ่ะ มันเป็น challenge ทำอาหารมันแบบนี้เลย แต่ตอนนั้นเป็นที่มอนสตัดก็เริ่มแล้วกัน ผู้จัดการฝีมืองานไม้คุณโคตรสุดยอดเลยค่ะ
いえいえ、
เอานะเอานะไม่ขนาดนั้นหรอก
ほんのたしなみ程度で取るに足りません。
แค่งานฝีมือเล็กๆน้อยๆ
では元帥、
ไม่ได้มีค่าอะไรหรอกเอาละเอาละ
ここはあなた方に任せるよ。
Yanxiao ทีนี้ก็ฝากเธอด้วยนะ
ここまで大掛かりなことをするなんて。
ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
今あるかまどをそのまま使えばいいじゃんか。
ใช้เตาสำเร็จรูปเลยไม่ได้เหรอ นี่ไม่ยากให้คนอื่นมาจับเครื่องครัวไอ้นี่ไม่อยากให้คนอื่นมาจับห้องครัวของเธอมากขนาดไหนกันเนี่ย
どんだけ調理器具に触られたくないんだよ。
いや、そんなことはない。
เปล่ามีเรื่องแบบนั้นที่ไหนอ่ะเจ้าของร้านบอกว่าจะใช้คนก็อย่าระแวงหากระแวงใครก็อย่าใช้เขา
オーナーは人が使う以上疑わない。疑わしければ使わないと言っていた。俺はただ、
ฉันแค่คิดว่าเตาเดิมอ่ะมันสูงไปสักหน่อย
今のかまどがお前にとって少し
เออ
高さがあると思ってな。
คือ <laughs> มันสูงไปสำหรับนายอ่ะ เธอมองใครก็คิดว่าเขาเตี้ยสินะเนี่ย <laughs> สำหรับฉันแล้วมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอก <laughs>
さっき
โอ้ยเขา take care เราด้วยแหละ
旅館で厨房を取り仕切るのは
โอ้ยหยานเซียวขอบคุณนะ
自分のために料理を作るのとはわけが違うって。色、香り、
ก่อนหน้านี้ฉันเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
味にこだわるだけではなく、
ว่าการทำอาหารอะในโรงเตี๊ยมมันแตกต่างกันจากการทำอาหารเองอะ
速さ、正確さ、そして安定感が必要なんだ。
จะต้องใส่ใจทั้งสีกลิ่น แล้วก็รสชาติ รวมถึงต้องใส่ใจกับความเร็วความแม่นยำแล้วก็ความมั่นคงด้วยนะ
例えば、自分に合わない釜
การใช้เตาอ่ะ
一日中料理を作っていると、
ที่ไม่เหมาะสมในการทำอาหารทั้งวันทำให้มือของเธอเจ็บแล้วก็ปวด
疲れて腕や背中が痛くなるばかりか、料理を出すスピードが遅くなってしまう。すると、
หลัง อ๋อแล้วก็ปวดหลังทำให้การทำอาหารช้าลงแขกที่อยู่ข้างนอกก็จะอดทนไม่ไหวจริงจริงจริงไอคนไม่เคยทำอาหารมาก่อนเวลาต้องจับกระทงกระทะขนาดใหญ่เงี้ยข้อมือเราไปเลยจริงๆไปแบบไปแล้วไปรับ
待っている客も威圧からも。
มันปวดอะปวดข้อมือมาก
だからこそ、
เพราะงั้น
調理器具はきちんと準備しておかなければならない。それが速さだ。
คนที่ทำอาหารต้องเตรียมตัวให้พร้อม และนี่คือความเร็ว
じゃあ、
งั้น
正確さと安定感ってなんだ？
แม่นยำกับมั่นคงคืออะไรอ่ะ
正確さとは、正しく見極めることだ。
<laughs> คือสิ่งที่เรียกว่าแม่นยำก็คือการใช้สายตาที่เฉียบคม
肉体のどこに包丁を入れるか、
ต้องรู้
油をどのくらい使うか、
ว่าเนื้อส่วนไหนหั่นตรงไหนต้องตักน้ำมันออกมากเท่าไหน
そして鍋からいつ料理を取り出すか。
แล้วก็จะเอาอาหารออกจากเตาเมื่อไหร่ไง
自分のために料理をするなら、
ตอนที่ทำอาหารให้ตัวเองอ่ะ
様子を見つつ、
ถ้าน้ำเยอะก็เติมเกลือถ้าเกลือเยอะก็เติมน้ำใช่ไหมล่ะ
水が多ければ塩を足し、塩が多ければ水を足す。
ปรุงรสตามสถานการณ์
といった具合に
แต่โอกาสที่จะลองผิดถูกในโรงเตี๊ยมอ่ะไม่มีมากนักหรอกนะ
味を調整できるが、旅館の厨房ではそんな試行錯誤してる猶予はない。
อีเธอร์ เดี๋ยวก่อน ถามเราก่อน <laughs> เรื่องนี้ฉันมั่นใจอยู่นะ เดี๋ยวอีเธอร์ ถามเราก่อน
もし本当に失敗したら、
ก็ถ้ามันผิดพลาดจริงๆ
オイラが片付けてやるよ。
ก็ปล่อยให้ฉันจัดการมันซะ
ひひ。
<laughs> โอเค ก็คือนั่นแหละ ตามสูตรเดิมเลย คือถ้าเราทำอาหารผิดพลาดแล้วแบบ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่นะ เราก็แค่ส่งไปให้ไพมอนซูดงำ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 เข้าไป
最後の安定感は、
สิ่งสุดท้ายก็คือมั่นคง
どんなに意地悪な注文でも確実に応えなければならないということだ。
หมายความว่า ไม่ว่าคำขอจะยุ่งยากแค่ไหน
特に
ก็ต้องทำตามวิธีที่มั่นคงที่สุด
各地からやってくる味の好みが異なるお客さんをもてなすためには、
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ต้อนรับแขกจากทั่วทุกมุมโลกที่มีรสนิยมในการกินที่แตกต่างกัน ถามจริง อ๋อแล้วไปนึกว่าปรับสูตรตามตกใจลืมไปมันเป็นโรงแรม <laughs> ลืมไปว่ามันเป็นโรงแรม โอเค <laughs> ตกใจขอโทษ เรายังไม่ตื่นดีเลย เราเพิ่งตื่นแล้วเราก็มาเล่นเลยว่าเหลืออีก4 วัน <laughs> ไม่เพียงแต่ต้องดูแลรสชาติที่พวกเขาคุ้นชิน
もともとの食習慣に気を配るだけでなく、ご当地料理を味わいたいという気持ちも
แต่ยังต้องพิจารณาถึงอารมณ์ของพวกเขาที่อยากจะลองชิมรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในท้องถิ่นด้วย
考慮しなければならない。
おーい、
โอ้ย
最後のはかなり難しそうだな。
เรื่องนี้ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ง
大丈夫だ。
ไม่เป็นไรหรอก
旅人は
อีเธอร์เดินทางไปทั่วได้เห็นอะไรมาเยอะแยะ
いろんな場所を渡り歩いてきたんだろう。
ในทางปฏิบัติคงจะรับมือได้ดีกว่าฉันแน่ๆล่ะ
実際にやってみたら、俺よりうまくできるかもしれん。
โอ้ขอบคุณนะ โอ้ยน่ารักจังเลยขอบใจนะ
それに、数日は俺も厨房に残って助ける。
นอกจากนี้แล้ว ช่วงนี้ฉันจะอยู่ในครัวเพื่อคอยสนับสนุนเธอ
きっと、お客さんの一人一人が
จะต้องให้แขกทุกคนรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านให้ได้
我が家に帰ってきたように感じるおもてなしができるさ。
รับทราบครับ โรเจอร์แดด เอาละถูมือรอ <sighs> คนไม่เคยทำอาหารมาก่อนต้องมาทำ quest ทำอาหารแล้วหวัดดีฮะ
ぐずぐずしてはいられない。
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
早速やってみよう。
มาลองดูเลยแล้วกันนะ
基本的な調理方法には口出ししなくてもできるはずだな。
การทำอาหารขั้นพื้นฐานคงไม่จำเป็นต้องอธิบายแล้ว สิ่งที่ต้องระวังก็คือ
気をつけるべきことは、
แต่ละโต๊ะมีความต้องการที่แตกต่างกันอย่าลืมเรื่องนี้เชียวล่ะ
テーブルごとに注文の要望が違う。ごっちゃにしないようにな。
แบบอย่างเช่นแบบมีสั่งมาเพิ่มว่าขอพริกน้อยหน่อยขอใส่อันนู้นใส่อันนี้อย่างนี้หรือเปล่า ฮิฮิ
オイラも覚えるの手伝うからな。
เดี๋ยววีฉันคอยช่วยจำอยู่นะ
安心していいぞ。
ระวังใจเหอะ1 วันผ่านไป ไวเหมือนโกหก สายหน้าสายหน้า
何番テーブルだっけ？
ถึงโต๊ะหมายเลขไหนแล้วนะ
一番テーブルのお客様は
เย่ ลูกค้าโต๊ะหมายเลข1เอาต้นหอมไม่เอาเผ็ด
ネギはいるけど唐辛子はいらなくて。
ลูกค้าโต๊ะหมายเลข2เอาเผ็ดไม่เอาต้นหอมโต๊ะหมายเลข 3โต๊ะหมายเลข 3เอาเผ็ดไม่เอาเผ็ดอะไรวะ
2番テーブルは唐辛子はいるけどネギはいらない。3番テーブルは唐辛子はいるけど唐辛子はいらない。
สงสารน้อง ลูกค้ากินหมดแล้วเธอรีบตื่นเร็วเข้า ลูกค้าเธอรีบตื่นเร็วเข้า ว้าวฉัน
おいら、さっきまで夢を見てたのか？
คือเมื่อกี้ฉันละเมอเหรอ เธอเริ่มละเมอตั้งแต่กลางทางแล้ว <laughs> ลูกค้ากินเผ็ดไม่กินเผ็ดใส่เห็ดไม่ใส่ถั่วอะไรงงไปหมด
うん。休憩する暇もなかったし、
ฉันไม่มีเวลาพักระหว่างนั้นด้วยซ้ำอ่ะสมองฉันกำลังกลายเป็นแป้งเปียกๆเละๆแล้วง่ะ
頭の中がごちゃごちゃになっちゃってたぜ。旅館にはいつもこんなにたくさんのお客さんが来るのか？
แล้วปกติโรงเตรียมพวกเธอมีคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่โรงเตรียมหรือภัตตาคารนะ
まだ繁忙期だからな。
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนี่นะ
初めてこの厨房を切り盛りしたにしては、
นี่เป็นครั้งแรกที่เธอทำอาหารในร้านเสร็จนะเนี่ยทำได้ไม่เลวยังไม่ได้ทำ
お前たちは十分よくやってたよ。でも、今回来たのは常連ばかりで、
แต่รอบนี้ยังดีที่มีคน
これといっておかしな注文もなくてよかった。
ที่มามีแต่คนหน้าตาคุ้นเคยนะเนี่ยเลยไม่ได้สั่งอะไรแปลกๆไม่งั้นคงลำบากกว่านี้แน่
でなければ、もっとややこしいことになってただろうな。
มีคนสั่งแปลกด้วย
これでおかしな
ออเดอร์พวกนี้ถือว่าธรรมดาอยู่เหรอเนี่ย
のか？
อัลมอนด์โทฟูที่ราดซีอิ๊ว1ช้อนเต็มๆขนาดฉันไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย
ことないぞ。
ติดเค็มเหรอ ติดเค็มจัด
世の中にはいろんな人がいて、
โลกนี้กว้างใหญ่ขนาดเนี้ย
それぞれの好みも様々だ。
แต่ละคนก็มีรสชาติความชอบแตกต่างกันใช่ไหมล่ะ
全て受け入れられるのが
ความสามารถในการรวมทุกสิ่งก็คือแก่นแท้ของอาหารลี่เย่ยังไงล่ะ
リーウェ料理の真髄だ。それに、このお客さんたちの注文ははっきりしていたから、
อีกทั้ง ความต้องการของลูกค้าเหล่านี้ชัดเจนมากตราบใดที่เธอทำตามแนวคิดแล้วก็ทำตามแนวคิดก็จะไม่หลงทาง
指示に従って料理すれば問題なかった。本当に困るのは、お任せとだけ言ってくる客たち。
ปัญหาที่แท้จริงคือลูกค้าที่ยอมปล่อยให้เธอทำทุกอย่างตามที่เธอต้องการต่างหาก โอเค
ごめんください。
閉店しちゃったかな。
ขอถามหน่อยฮะ ร้านเปิดแล้วหรือยังฮะ
あれ、
เอ๊ะ
この声は。
เสียงนี้มัน
見てくる。
คุ้นๆนะฉันจะไปดูหน่อย นิว
どうしよう。
โอ้
本当に誰もいないみたい。
สามหนุ่มสามสหาย
もっと早く来ていれば。
ทำยังไงดีอ่ะดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่จริงๆ ถ้าผมมาเร็วกว่านี้อีกแล้วก็ถ้าผมมาเร็วกว่านี้ได้แล้วก็
大丈夫だよ。
อ๋อไม่เป็นไรนะ
今から野外キャンプの準備を始めても
เราตั้งแคมป์ กองไฟกันตอนนี้
遅くないはずだ。
ก็ยังไม่สายเกินไปหรอกนะ เราเคยพาก คนแรกไปแล้วอีกสองคนเรายังไม่เคยได้พากไอคนผู้หญิงเราพากได้อยู่แล้วแต่คนผู้ชายเรายังสับสนอยู่แล้วเราอยากเปิดเสียงดังๆมากแต่เปิดไม่ได้ทำใจแทนเราหน่อยนะ เราครั้งแรกเขาจะงงๆอย่างเงี้ยแหละเราต้องการคุ้นกับเสียงตัวละครก่อน เลนนี่มายาลวงพรางตานักมายากลชื่อดังจากฟอนเทียนซึ่งเป็นที่จับตามองของทุกคนเขาอาศัยความสามารถอันยอดเยี่ยมในการแสดงมายากลที่น่าทึ่งปกติแล้วเขามักจะมีรอยยิ้มที่ร่าเริงและมั่นใจอยู่เสมอและการพูดได้คล่องแคล่วไม่ว่าจะสนทนากับใครก็ตามและบางครั้งเขาก็ยังจะเล่นกลไกน้อยๆเพื่อให้คู่สนทนารู้สึกดีมีเพียงคน ที่สนิทที่สุดเท่านั้นที่จะรู้ว่าภาพที่เขาสร้างขึ้น ต่อผู้คนในแต่ละวันอาจเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงมายากลด้วยเช่นกัน
そう。それに悪いのは取材に夢中になって時間を忘れてたお兄ちゃんだから。
ใช่แล้วล่ะ อีกอย่าง เสีย งหาย ใช่แล้วล่ะ อีกอย่างถ้าจะให้โทษคงต้องโทษพี่ชายที่รวบรวมจนลืมเวลานั่นแหละ ลินเน็ต เงาฉายงามสง่า เวลาอยู่บนเวทีเธอจะมีสมาธิจดจ่อและระมัดระวังอยู่เสมอ ระมัดระวังเสมอ แต่เวลาอยู่นอกเวทีเธอจะเป็นคนพูดน้อยและไม่ค่อยแสดงสีหน้าอารมณ์เท่าไหร่ เธอจะใช้โหมด standby เป็นข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่ไม่จำเป็นทั้งหมด มีเพียงสมาชิกในครอบครัวที่มีค่าของเธอเท่านั้นที่จะได้เป็นหัวใจที่แท้จริงของเธอผ่านความรู้สึกที่ดูเหมือนจะเข้าใจยากนี้เธอคือแมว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 
ああ、
ฮะ
リネット、
เลนนี่ลินเน็ตแล้วก็
それにフレミネじゃないか。
เฟมิเน็ต
本当にお前たちなのか。
เป็นพวกนายจริงๆเหรอเนี่ย
パイモン？
ไพมอน
じゃあ、もしかして旅人も？
งั้น หรือว่าอีเธอเองก็ เสียวเห็นแล้วแน่เลยสามคนเนี้ย สวัสดีทุกคน
旅人にパイモン。
อ๋ออีเธอกับไพมอน
で会えるなんて。
คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้เจอพวกเธอที่นี่อ่ะ
それはこっちのセリフだぞ。
ฉันกำลังคิดอยู่จะพูดประโยคนี้พอดีเลยอ่ะ
オイラと旅人はここで手伝いをしてて。
ฉันกับอีเธอมาช่วยงานที่นี่แหละ คุณอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ทั้งสามคนฟัง
というわけなんだ。
สถานการณ์เป็นแบบนี้แหละว่าแต่พวกเธอทำไมถึงอยู่ที่นี่ได้อ่ะ
お前たちこそどうしてここに？お前たちの、その、
อ๋อ คือท่านพ่อท่านพ่อของพวกเธอคงไม่ได้มอบภารกิจอะไรพวกเธออีกใช่เปล่าเนี่ย
また何かお父様からの任務があるのか？
その逆だよ。
ตรงกันข้ามเลยล่ะ
僕たちは
พวกเรามาพักผ่อนที่ลี่เย่น่ะ
休みでリーユエに来たんだ。
แล้ว
ついでにあちこちで取材はしてるけど。
รวบรวมทุกที่ระหว่างทางด้วย รวบรวมคืออะไร
お父様が言うには、
ท่านพ่อบอกว่าพวกเรายุ่งมาสักพักแล้ว
ここのところ僕たちはずっと忙しかったから、
ถึงเวลาพักผ่อนกันสักหน่อยไม่งั้นจะไม่เอื้อต่อการทำภารกิจต่อไปนะ
しばらくは休むといいだろう。その方が次の任務に都合がいいって。
この間怪盗祭があったでしょ。
โอกาสแบบนี้หายากมาก
せっかくの機会だから
มากอะไรเสียงเป็นอะไร
お兄ちゃんがリーユエに連れてきてくれたの。
โอกาสแบบนี้หายากมาก แต่เมื่อไม่นานมานี้เป็นเทศกาลเลนตันไลท์อีก พี่ชายก็เลยพาพวกเรามาเที่ยวที่ลี่เย่น่ะ แล้วรวบรวมที่ลินนี่พูดคืออะไรอ่ะ
リーユエ港で
พวกเราเห็นมายากลที่น่าสนใจมากมายที่ท่าเรือลี่เย่น่ะ
面白いマジックをたくさん見たんだ。あれ、リーユエじゃ技術
โอ้ลี่เย่น่าจะเรียกว่าวิทยากลอะไรนั่นละมั้ง
技術とリーユエ劇、
แล้วก็มีคนผสมผสานวิทยากลกับงิ้วลี่เย่แล้วก็การแสดงวูซูเข้าด้วยกันด้วยนะ
チューブ劇を組み合わせてやる人がいて、本当に素晴らしかった。
น่าทึ่งมากจริงๆอ่ะ เราขึ้นเสียงสูงไม่ได้เดี๋ยวขอฝึกก่อน
それで、ここにもう何日か滞在して、
เพราะงั้น
もっとアイデアを集めようと思ってね。
พวกเราก็เลยอยากอยู่ที่นี่ต่ออีกสัก 2-3 วัน เพื่อดูว่าจะรวบรวมแรงบันดาลใจเพิ่มได้มากขึ้นไหมเนี่ย
先日は
ก่อนหน้านี้ยังไปเยี่ยมคุณยาย
警察層のタクシーさんを訪ねたし、今日も近くでインスピレーションを探してて。
ริวซิงที่หมู่บ้าน ควิน อะไรนะ คิงซีวิลเลจมาด้วย วันนี้มารวบรวมแรงบันดาลใจแถวๆนี้เหมือนกัน
挙句に時間が経つのも忘れて、
สุดท้ายก็ลืมเวลาไปซะสนิท
今日はまだ何も食べてない。
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ご飯といえば知ってるかい？
<laughs> พูดถึงอาหารแล้วพวกเธอเองก็รู้ว่าฟอนเทนกับลี่มีอาหารทะเลไม่น้อยใช่ไหม
フォンテーヌとリーウェも水産物が豊富だけど、
แต่วิธีการจัดการของพวกมันกลับมีเอกลักษณ์แตกต่างกันเฉพาะตัว
調理法にはそれぞれの特徴があるんだ。
นี่ไงมาละ
今回はせっかく来たんだから、
ครั้งนี้ได้มาทั้งทีอ่ะ
たくさん味わっておかないとね。
จะไม่ลองก็คงไม่ได้แล้วใช่ไหมคงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่พวกเราอยู่ที่นี่นานขนาดนี้แหละนะ
それも長く滞在する理由の一つかな。
おお、
โอ้
今までは何を食べたんだ？
เธอกินอะไรไปบ้างแล้วอ่ะอยากฟังคำแนะนำฉันเปล่า
オイラのおすすめを教えてやろうか。
อุ้ยคุณแมวหันมองด้วยแหละ
お魚料理なのに、あのすごく辛いやつ。
ปลาที่ฟังจากชื่อแล้วไม่น่าจะเผ็ดเลยสักนิด
もしかして、
หรือว่าเธอพูดหมายถึง Black
黒背スズキの唐辛子煮込みか？
Perch Stew ครั้งแรกที่ได้ยินชื่อมักจะเข้าใจผิดแบบนี้เหมือนกันนึกว่าไม่เผ็ดที่ไหนได้เผ็ด
確かに、フォンテーヌ人からしたら辛い魚料理って珍しいもんな。
<laughs> ตอนนั้นอ่ะลินเน็ตอ่ะ
魚料理だし匂いも美味しそうだったから、
เป็นเห็นว่าเป็นปลาแถมกลิ่นยังหอมมากเลยกินลงไปหนึ่งคำโดยไม่ได้เตรียมตัวใดๆเลย
リネットは躊躇なくパクリ一口食べたんだ。そしたら
สุดท้ายก็สำลักจนพูดไม่ได้ทั้งวัน
一日中店で口を聞けなかった。
เผ็ดเผ็ด
リネットがもともと無口な子だったのが
ยังดีที่เธอไม่ค่อยชอบพูดอยู่แล้ว
不幸中の幸いだけど。
ぐー。
จอกจอก จู่ๆลินเน่ก็ส่งเสียงดังออกมา
お兄ちゃんとフレミネは
พี่ชายเฟมิเนต
お腹空かないの？
เพื่อเธอไม่หิวหรอ ก็
ちょっと
หิวนิดหน่อย แมวความซึนนี้ ไม่หิวหรอ แต่ฉันหิว ในใจแต่ฉันหิวแล้ว อ่ะ <laughs> ก็จริงนะ
それもそうだね。
งั้นอีเธอร์
じゃあ旅人、
รบกวนเธอเข้าครัวให้หน่อยนะ
料理をお願いしていいかい？
อยากกินอะไรเป็นพิเศษเปล่า
メニューの名前を見ただけじゃ
แค่ดูชื่อในเมนูก็ดูไม่ออก
どんな料理かわからないし、
เหมือนกันอะว่ามันคืออะไรอะ
君がいるんだから
ในเมื่อบังเอิญมีเธออยู่ด้วยงั้นก็ให้เธอแนะนำแล้วกันนะ
おすすめをもらおうかな。
เธอก็รู้รสชาติที่พวกเราคุ้นชินนี่
僕たちの味の好みはわかるでしょ？
ใช่ไหมโอเค งั้นฉันจะกลับไปปรึกษากับพ่อครัวกับคนในครัวก่อนนะ
あと、
แล้วก็
お願いだから、
ได้โปรดอย่าทำเผ็ดนะ
唐辛子は入れないで。
ขอร้องล่ะ <laughs> เจ้าเต้า ฉันก็ขอร้องเลย โอเคค่ะหลัง และไปคุยกับพ่อครัว คุยกับ Yanxiao ในคลิปหน้า และตอนนี้ nikoneko ขอจบคลิปในเฟซแต่เพียงเท่านี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย <laughs>